ครับผมอันนี้คือวิธีการสร้างรายละเอียดของกิ่งนะครับท่านสังเกตไหมครับเพื่อนๆสังเกตไหมครับ กิ่งอันนี้เป็นกิ่งนะครับอันนี้เป็นกิ่ง main นะครับ อันนี้เป็นกิ่ง main นะครับกิ่ง main พวกนี้คือ sub main นะครับ sub main sub main นะครับ sub main นะครับ main หลักจะเป็นตรงมานี้นะครับ main หลักนะครับ เพราะว่าต่อไปก็เป็น นะครับ sub main ของ main ย่อยนะครับเนี่ยการสร้างกิ่งจะต้องมีรายละเอียดที่แตกออกไปนะครับที่แตกออกไปนะครับจะแตกออกไปถ้า เราไม่มีรายละเอียดแบบนี้นะครับไม้จะไม่แน่นนะครับไม้จะไม่เป็นพุ่มแน่นนะครับไม้ก็จะดูใบหลวมๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมา บอกวิธีการสร้างรายละเอียดกิ่งนะครับผม สวัสดีครับ ผมแก้ว Bonsai แปดริ้วนะครับเราพบกันอีกนะครับในช่อง YouTube Bonsai แก้วแปดริ้วนะครับผมวันนี้เราจะมาพูดคุยถึงเรื่องการสร้างรายละเอียดของกิ่งนะครับเพราะว่าไม้เนี่ยมันประกอบด้วย กิ่ง ที่มีรายละเอียดมากมายครับเพื่อที่จะเป็นแน่นแล้วก็จะสร้างให้มันแน่นสร้างเป็นพุ่มนะครับหลายๆกิ่งรวมกันรายละเอียดหลายๆกิ่งรวมกันก็จะกลายเป็นต้นนะครับแต่วันนี้เรามาเน้นถึงเรื่องวิธีการสร้างรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวผมเริ่มเลยนะครับ ตอนนี้เป็นภาพนะครับดูง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมองภาพเป็น top view นะครับ ภาพ top view นะครับ เรามองจากด้านบนลงมานะครับสังเกตเห็นไหมฮะ นะครับแล้วก็จะมาเป็นภาพนี้นะครับ อันนี้คือเรามองจากข้างบนลงไปนะครับ แล้วอันนี้เป็นกิ่งนี้ก็คือกิ่งนี้นะครับ แต่เรามองข้างบนลงไปนะครับเพราะว่ามันจะได้ง่ายต่อความเข้าใจนะครับในการสร้างรายละเอียดนะครับ พอเราได้ขนาดกิ่งให้เหมาะสมกับลำต้นแล้วนะครับได้ขนาดกิ่งให้เหมาะสมกับลำต้นนะครับ ท่านนะครับอย่าลืมนะครับ มองข้างบนลงมานะครับกิ่งนี้ก็เป็นกิ่งนี้นะครับแต่เรามองลงไปนะครับ top view นะครับมองไปพอเราสร้าง กิ่งหนึ่งนะครับ หรือว่ากิ่งไหนกิ่งหนึ่งนะครับที่ มีความสมดุลกับลำต้น เราเขียงนะครับเราเขียงโดยการตัดนะครับไม้แต่ละ ไม้แต่ละต้นแต่ละกิ่งนะครับก็จะมีตาออกนะครับจะมีตาของเขาจะมีตาของเขานะครับเราเลือก ข้อตาที่ใกล้ที่สุดนะครับถ้าข้อตาหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับข้อตาที่หนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับข้อตาที่สองอยู่ตรงนี้เราก็ถ้าตั้งตรงนี้มันจะใกล้มันจะติดต้นไปนะครับขยับมาเป็นข้อที่สองแต่ถ้าข้อที่หนึ่ง ข้อตาที่หนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ข้อตาที่สองตรงนี้เราก็เอาข้อตาที่หนึ่งอันนี้ผมจะเอาสมมุติว่าข้อตาที่หนึ่งผมอยู่ตรงนี้นะครับผมก็ตัด ตรงข้อตาที่หนึ่งนะครับ ตัดออกนะครับ ตัดออกจากข้อตาที่หนึ่งนะครับ พอเราเลี้ยงไปนะครับเลี้ยงไปไม้จะแตกกิ่งนะครับ ไม้จะแตกกิ่งออกมานะครับไม้จะแตกกิ่งออกมานะครับ ไม้จะแตกกิ่งออกมานะครับ พอแล้วไม้แตกกิ่งออกมาปุ๊บ อันนี้เป็นหน้าไม้ นะครับหน้าไม้คือด้านหน้าไม้นะครับ อันนี้คือด้านหลังไม้นะครับ มองจากท็อปวิวนะครับในหน้าไม้หน้าไม้ปุ๊บ พอเราแยกกิ่งเป็นสองกิ่งนะครับ เราแยกเป็นสองกิ่งนะครับเราแยกเป็นสองกิ่ง ครับ กิ่งที่ ควรทำเป็นกิ่งเมนกิ่งหลักต่อไปคือกิ่งที่อยู่หน้าไม้นะครับกิ่งที่อยู่หน้าไม้นะครับ กิ่งข้างหลังนี้ เราทำเป็น sub main sub main ที่หนึ่งนะครับ sub main ที่หนึ่งคือการตัดครั้งที่หนึ่งตัดนะครับตัด อันนี้เลี้ยง ครับเลี้ยงต่อไปนะครับเลี้ยงเข้าไป ครับเลี้ยงไป เลี้ยงเป็นกิ่งออกไปนะครับแต่อันนี้ตัด นะครับเดี๋ยวตรงนี้จะแตกนะครับจะแตก นี่ก็จะแตกนะครับ นี่ก็จะแตกนะครับ แตกออกมาแตกออกมาปุ๊บ เราก็ตัดนะครับเราตัดอีกนะครับเราตัด แล้วไม้จะแตกนะครับ แตก แล้วใช้วิธีการนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ตัดแล้วไม้จะแตกนะครับ พอเข้าใจไหมครับตัดไม้แตกต่อไปนะครับ กิ่งที่เราทำเป็นกิ่งเมนนะครับกิ่งที่ เราทำเป็นกิ่งเมนพอได้ขนาดนะครับพอได้ขนาดสมดุลกันแล้วนะครับสมดุลกันแล้วนะครับเราก็ทำการตัด นะครับเราก็ทำการตัดนะครับปึ๊บ แล้วก็ทำการตัดนะครับ พอเราตัดเสร็จแล้วไม้จะแตกนะครับ ไม้จะแตกสองนะครับไม้จะแตก ครับแตกเป็นสองกิ่งนะครับ ไม้แตกยาวไปเลยนะครับแตกยาวเราเลี้ยงให้ยาวไปเลยนะครับ เลี้ยงให้ยาว เลี้ยงให้ออกมายาวเนี่ยนะครับพอเราเลี้ยงออกมายาวปุ๊บตอนนี้ พอเราเลี้ยงออกมายาวปุ๊บตอนเนี้ย พอมาสมดุลนะครับสมดุลกัน กับกิ่งนี้นะครับ สมดุลนะครับสมดุลกับโคนกิ่งที่เราตัดมานะครับสมดุลกันแล้วปุ๊บเราก็ตัดนะครับ เราตัดอันนี้ ออกนะครับเพื่อรอให้แตกเพื่อสร้าง sub main ที่2นะครับอันนี้ผม sub main ที่1นะครับ อันนี้ sub main ที่2นะครับ พออันนี้ก็เลี้ยงไปเรื่อยนะครับกิ่งนี้ก็เลี้ยงไปกิ่งต่อไปเลี้ยงไปกิ่งต่อไปนะครับเลี้ยงไปกิ่งต่อไปตอนนี้ พอสักพักหนึ่งชุดนี้จะแตกนะครับ นี่จะแตก นี่นะครับแตกมาแตกมาพอแตกมาพอได้ขนาด นะครับเราตัด นะครับตัดเขาก็จะแตกนะครับเขาก็จะแตก นะครับไม้ยิ่งตัดเยอะ ยิ่งแตกรายละเอียดเยอะนะครับยิ่งแตกรายละเอียดเยอะนะครับ ยิ่งแตกรายละเอียดเยอะนะครับยิ่งแตกรายละเอียดเยอะนะครับ นี่คือ ตัดไปเรื่อยๆนะครับตัดไปเรื่อยๆนะครับตัดไปเรื่อยๆ ครับ ตัดไปเรื่อยๆนะครับเห็นฮะรายละเอียดจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆคือวิธีการนี้เราสร้างรายละเอียดไปเรื่อยๆนะครับเหมือนโครงข่ายนะครับนั่นแหละสร้างรายละเอียดเรื่อยๆพอถึง เห็นไหมครับ sub main ที่1 sub main ที่2พอเลี้ยงนี้ได้ขนาดนะครับ พอเลี้ยง กิ่ง main หลักได้ขนาดนะครับได้ขนาดปุ๊บ ครับได้ขนาดก็ทำการตัดอีกที ตัด ครับตัดอีกที ปึ๊บ พอตัดอีกทีตอนนี้ ครับพอเราตัดแล้วนะครับพอเราตัดปุ๊บไม้ก็จะแตกนะครับไม้ก็จะแตก พอไม้แตกเราก็เลี้ยงเอาสองกิ่งยาวไปนะครับเลี้ยงเอาสองกิ่งครับเลี้ยงเอาสองกิ่งนะครับ เลี้ยงเอาสองกิ่งกิ่งนี้เราก็ปล่อยยาวเพื่อให้ได้ขนาดนะครับให้ได้ขนาดสมดุล กับกิ่งที่เชื่อมออกมานะครับ พอกิ่งนี้พอได้ขนาดปุ๊บ เราตัด นะครับ สังเกตไหมครับ หลักการจะเหมือนกันนะครับหลักการจะเหมือนกันนะครับพอเราตัดปุ๊บกิ่งนี้เราก็เลี้ยงไปเรื่อยๆรอขนาดเขาในระหว่างที่เราตัดกิ่งนี้ก่อนหรือว่าถ้ามันสมดุลแล้วเราก็ตัดพร้อมกันทั้งสองกิ่งเลยเราตัดกิ่งนี้ปุ๊บ พอกิ่งนี้แตกนะครับพอกิ่งนี้แตกมาเราตัดอีกที ตัดแตกสองตัดสองนะครับแตกสี่ ตัดสี่นะครับ แตกแปดนะครับ ครับเห็นไหมฮะ นี่ครับมันจะแตกไปเรื่อยๆถ้าเราต้องการสร้างแค่ไหนเราก็ตัดไปเรื่อยนะครับตัดเลี้ยงกิ่งไปเรื่อยนะครับ นี่ครับพออันนี้ได้ขนาดปุ๊บ เราตัดอีกนะครับเราตัด นะครับ เราจะได้ sub main ที่1แล้วนะครับ sub main ที่2เลยนะครับอันนี้ sub main ที่2นะครับ ครับแล้วตอนนี้จะได้ sub main ที่3นี่นะฮะ แล้วพอกิ่งนี้แตกปุ๊บ แตกเหมือนเดิมนะครับแตกถ้า เราดูพุ่มไม้เราว่าเราจะเอาพุ่มแค่ไหนนะครับถ้าเราจะเอาพุ่มแค่นี้ก็แค่นี้ก็ได้แล้วก็ พอกิ่งแตกออกมาแล้วก็ตัดนะครับสร้างไปเรื่อยนะครับสร้างกิ่งไปเรื่อยๆนะครับ สร้างกิ่งไปเรื่อยนะฮะ เราตัดเขาก็จะแตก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  ตัดไปเรื่อยครับ ตัดไปเรื่อยนะครับตัดแล้วเขาจะแตกไปเรื่อย คือพอสุดท้ายแล้วยอดไม้นะครับ ยอดไม้ยอดสุดท้ายแล้ว ไม้จะเป็นอย่างนี้นะครับ กิ่งจะออกมาอย่างนี้ ให้เราตัดตัวนี้กิ่งกลางออก สุดท้ายแล้วให้เหลือ อย่างนี้นะครับให้เหลืออย่างนี้แล้วจะดูแลง่ายนะครับนี่ฮะพอเราตัดเราต้องการเลี้ยงให้ยาวมาให้พุ่มกว้างเราก็สร้างมาเรื่อยนะครับ ตัดไปเรื่อยๆนะครับตัดแล้วก็เขาจะแตกออกมาเลยนะครับแตกออกมานะครับตัดแล้วเขาจะแตกออกมาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เวลาจบพุ่มแล้วนะครับจบพุ่มแล้ว ต้อง นะครับ เวลาจบพุ่มแล้ว นะครับต่อตัดอันไหนถ้ายังกว้างไม่พอก็เลี้ยงต่อไปเรื่อยนะครับตัดให้เขาแตกไปเรื่อยนะครับ พวกนี้ยิ่งรายละเอียดเยอะ กิ่งย่อยยิ่งเยอะนะครับกิ่งย่อยยิ่งเยอะไม้ยิ่งสวยเสร็จแล้วต้องให้เป็น รูปใบโพธิ์รูปสามเหลี่ยมนะครับพุ่ม นะฮะ นี่ครับสังเกตไหมครับ ที่ผม ให้ขึ้นกิ่งหลังก่อนนะครับที่ผมให้ขึ้น sub main นี่ครับอันนี้คือ sub main อันนี้คือ main นะครับ main อันนี้คือกิ่ง main นี่ครับคือกิ่ง main นะครับ อันนี้คือกิ่ง main คือออกมานี่ sub main ที่1 sub main ที่2 sub main ที่3แล้วก็ปลายนะครับคือผมให้ขึ้นกิ่งหลังเพราะว่า ให้ขึ้น sub main ที่1มาข้างหลังไม้อันนี้หน้าไม้นะครับให้ไปอยู่ข้างหลังเพราะว่าถ้าเราขึ้นตรงนี้นะครับถ้าเราขึ้นมาหน้าไม้ พอกิ่งรายละเอียดมันออกปุ๊บ มันจะบังกิ่งบังต้นตรงนี้นะครับแต่ถ้าเราเอาไว้ข้างหลังมันจะไม่บังแล้วก็มันจะปิดข้างหลังข้างหน้าก็สามารถเปิดโชว์ พอไม้จบมาแล้วปุ๊บ เราจะเห็นท้องกิ่งเห็นลำต้น เป็นการเปิดหน้าไม้ไปในตัวนะครับให้โชว์มองไปเห็นท้องกิ่งนะครับและเห็นลำต้นแต่ถ้าเรา sub main ไว้ตรงนี้ตรงนี้มันจะบังตรงนี้หมดเลย นะครับมันจะบังหมดเลย นะครับเข้าใจง่ายๆนะครับเข้าใจง่ายๆลอง ถ้า เพื่อนๆยังไม่เข้าใจก็ทบทวนค่อยๆดูไปเรื่อยๆแล้วก็ทบทวนดูไปเรื่อยๆนะครับวิธีการสร้างกิ่งง่ายๆนะครับสำหรับมือใหม่นะครับค่อยๆทำนะครับเพราะว่าไม้เนี่ยมันมีวิธีการ ตัดแล้วก็แตกนะครับตัดแล้วก็แตกค่อยๆเข้าลวดประคองนะครับอันนี้คือเป็นความรู้สำหรับ มือใหม่นะครับที่อยากได้ รายละเอียดของกิ่งนะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆคอมเมนต์มานะครับแสดงความคิดเห็นมาให้ผมทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับเพราะว่าอีกคลิปต่อไปที่ผมจะ พารีวิวต้นไม้ในสวนแล้วก็มีที่เสนอแนะมาก็มีวิธีการ เสียบกิ่งให้ผมเสียบกิ่งเพราะว่า ไม้ออกไม่ตรงตำแหน่งแล้วก็วิธีการทำยังไง ไม้ผมกิ่งหนึ่งเล็กกว่ากิ่งสองจะทำยังไงให้กิ่งหนึ่งใหญ่กว่ากิ่งสองนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปมาในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับอย่าลืม Subscribe นะครับแล้วก็กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วเรามารับรู้ความรู้ดีๆกันนะครับสุดท้ายนี้ขอขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ